ที่26แล้วแม่นบ่คือ25 25เนาะ
25ครับ
เออ25นะคะ25 26 27นะคะวันที่27ก็คืออยู่หอเด้อค่ะเด้อผู้ใดสิมาร่วมบุญ ตักบาตรนะคะตักบาตรแห่ต้นผ้าป่าจักหน่อยรำถวายนำจักหน่อยเนาะค่ะส่วนวันที่28นะคะเป็นงานใหญ่ที่วัดป่าบ้านมืดนะคะวัดป่าบ้านมืดมีโรงทานก๋วยเตี๋ยวมีอาหารการกินเนาะค่ะพร้อมกับแห่กลองยาวเนาะค่ะแห่ไปจองกลองยาวรอบโบสถ์เพราะว่ามันร้อนเราก็อยากเฮ็ดแต่เช้าเดะเนาะ
ครับ
มันสิแดดหลาย
ไปเช้าหน่อยมันร้อนจริงๆ
ค่ะก็สิได้ เราไปแต่เช้าก็ดี ค่ะไปแห่ต้นผ้าป่าถวายเนาะค่ะยามมื้อแลงก็มีมหรสพครบงาน ทีมงานวงดนตรีลูกทุ่งหมอลำสามสไตล์วงแม่ครูเนาะค่ะ ก็มีนักร้องรับเชิญนะคะคือพิมพ์ใจเพชรพลานชัยสาธิตทองจันทร์เด้อค่ะเด้อ ค่ะมาร่วมบุญนำกันพุ่นละ ฮอดตี 2ตี 3เนาะค่ะวันที่28มีนา2567เด้อค่ะเด้อมาร่วมนำกัน ค่ะบัดนี้ก็บ่มีรายชื่ออันนั้นเนาะว่ามีติ๊บเนาะค่ะเดี๋ยวแม่ครูก็สิเอารายชื่อรายเสียงขึ้นให้ค่ะ สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุนะโมโตชิวะกาโคตาโภ สุปะกุมจุติเจสันจมาจุสุมาภะวะจุติสุภะวะปิสตังวะวะสุมิ เออ วันนี้เป็นวันที่25ถูกต้องเนาะ
ครับ
เออมือนี้เป็นวันที่25กรกฎาคมวันคือเพคือว่าคือพระองค์ พระพุทธพระธรรมและก็พระสงฆ์ครูบาอาจารย์ปู่คือพระขาวเลขคือ998เลขคือ998พร้อมกับองค์ปู่ตา ฉายา997ฉายา997มือนี่ลูกร้านได้มาแต่งขันนิมนต์ มาเจรจาด่วนไว้ค่ะ มันส่วนก็ห่อใกล้มืองานแล้ว คือพอเมื่อจะถือได้ใช้เงินเยอะเดี๋ยวนี้ว่าทำมาคู่ว่า เรื่องงานวันคือข้าวเก็ดก็ได้ใช้เงินคือเฮ็ดต้นผ้าป่าถวายพอขั้นใดว่าท่านผู้ใดก็ได้ ผู้ใดก็ ตั้งใจแต่ว่าเงินบ่มือก็เคยบุญคือพอค่าน้ำมูกน้ำมันคือไปหอปูคือพอเขาเด้อคือเก่าเก่าเปิดกับบ่มือว่าคั่น เฮ็ดจังไดคือมือมือ ห่วยเริ่ม
ครับ
ขั้นยากหลายกะ กระท้อง ชงค่าน้ำมูกน้ำมันให้ลูกให้หลานจะเป็นยังไงเริ่ม
ครับปู่
พ่อให้ลูกร้านได้มาต่อขึ้นต่อห้อนได้มาหาพ่อเนาะ เอาอย่างนี้พ่อก็คือเก็บไปคนละ17 บาท17 บาทเหมือนเดิมแจกไปคนละ17 17 17ทุกผู้ทุกคนให้มันได้ทั่วหน้าทั่วตาลืม
ครับปู่
ช่วงนี้ผู้ใดกับบ่มือเงินมือข้ามเบาไปได้กับบ่ได้ลูกร้านทุกข์ยากได้ อ่อนว่อนคือคักคือ ช่วยดลบันดาลได้อีพอว่าค่ะ ช่วยให้ลูกร้านมือรูมือกึม มือครับคือเงินทองเลยคือเกิดข้างใจก็จะคือรู้ดอกมันหันบ่มือเงิน จักคือว่าจังไร แห่งเหี่ยวเมื่อว่าจังยืม
ครับปู่
บุญก็ร้าย เพิ่นเอาช่องผับปลามายังบ่มือเงินใช้ช่องดูว่าซั่น คันผู้ใดบ่มือนั่นน่ะ วันที่ข้าวเปิดนั่นน่ะ เมื่อครู่ว่า จะทำเป็นต้นผ้าป่าสามัคคี ไปร่วมเฮ็ดร่วมสร้างคือวัดป่าวัดมือก็ใช้ช่องคนละ17คือเก่านั่นนะ17มันก็คือได้คือเก่านั่นน่ะ แม่นบ่คือบอกเอ๋
แม่นครับ
มือหน่อยคือตามหน่อยแล้วลูกเด้อมือร้ายก็ตามชวนนั่นน่ะ
ครับ
นั่นน่ะทางขึ้นสวรรค์เพิ่นพาจูงเฮาขึ้นไป คอยเป็นคอยไปคนเฮาเวียนว่ายตายเกิดขึ้นมา กับมือความเจ็บมือความปวดมือหัวเราะแล้วก็มือร้องไห้ มือดื้อมือชั่ว มือมัวบายกมุกมือไร้ครึ่งไร้ยางขั้นเฮาขาดสติและก็ขาดสตังค์ด้วย วันนั้นที่เราขาดสติวันนั้นเราก็ขาดสตังค์เริ่ม
ครับปู่
เพราะฉะนั้นคือยังต้อง ใช้สติและปัญญาความคิดความอ่านพินิจพิจารณาตัวเองบ้าง ไม่ใช่เราจะ ไม่รับฟังคนอื่นไม่ใช่เราจะตัดสินด้วยตัวเอง ถ้าเฮาคิดได้คิดได้ปฏิบัติได้ ทุกสิ่งทุกอย่าง ของคือดีๆมันคือเข้ามาหาเอง แต่ในเมื่อเฮาคิดบ่ได้คิดบ่ได้ปฏิบัติบ่ได้ ปฏิบัติตนตัวเองนั่นแหละบอกตัวเองสอนตัวเอง ในเมื่อเรานักเลงพอสอนตัวเองให้มันได้ คิดให้มันได้ใครให้มันฟัง บังคับคิดให้มันได้ ขั้นบังคับคิดให้บ่ได้ ให้เจ้าของอยู่บ่ได้ มันก็หมดเท่านั้นแหละคนที่ให้ผู้ใดมาบอกมาสอนแต่พ่อแม่ก็ยังบอกสอนบ่ได้เนาะ ตามใจตัวเองจนหรือบางคน ด้วยการบ่ใช้สติและปัญญาย่ำผิดผ่านมา จังมาอ่อนวอนขอคือคักทึก จังมาอ่อนดาบขามง้อมทั้งทาอ่อนดาบขามง้อมคือง่ามบ่มือ ง่ามปีกกาขาแข็งกระโดดที่ดงโดดที่ดงโดดที่ดงผุดคือเก่าคนเฮา คิดไม่ได้สักที ต้องให้เห็นโลงศพถึงหลั่งน้ำตา คนพวก เจรจาผ้าชื่อบ่ได้ คนเราไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา เขาก็เลยมือตำรามาว่าจังคือ ในเมื่อคนไหนคิดจะทำความดี ก็ทำตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป บ่ต้องรอ บ่ต้องรอวันพรุ่งนี้ เพื่อวันพรุ่งนี้อาจจะไม่มีสำหรับเรา เพื่อมืออื่นมือฮื้ออาจจะทิ้งลมหายใจก่อนก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามือลมหายใจเฮามือแขนขามือหูมือตา มือว่าจาคือคักคิด จงคิด อยากจะทำความดีถึงใดมันถูกต้องของร่ำเฮากะเฮ็ดถึงใดเว้าไปแล้วมันบ่ดี มันผิดมันพลาดกันกะหยุด การกระทำกับของกะหยุด หูจักว่าเฮ็ดไปแล้วมันเก็บหายครอบครัวเฮือนข้างเดือดร้อน เฮากะหยุดเพราะว่าสมองเป็นของเราความคิดเป็นของเรา แต่เรารับฟังคนอื่นเพื่อจะมาปรับปรุงตัวเอง ว่ามันผิดแล้วกูกับหูจักกูแต่ว่ากูบ่เฮ็ด ผู้ใดคิดนะกูได้ ไม่มีใครทำอะไรเราได้ แต่กฎแห่งกรรมทำแน่ เขาบ่ปล่อยให้ลอยนวลจำไว้เด้อเด้อ กฎแห่งกรรมมีจริง ถ้าไม่มีสิ่งนี้คงจะไม่มีสวรรค์และก็จะไม่มีนรก คงจะไม่มีการสร้างวัดวาอาราม คงจะมือจะคนขางกรรม มือจะคนเห็นแก่ตัว เอาดีเข้าตัวเอาความชั่วใส่คนอื่น คนเฮาต้องใช้สติและปัญญาบ่มันบ่ใช้ปัญญาได้ ผู้ใดว่าอีหยังสิไปน้ำเขาร่มๆแรงๆพลิกกระจามกูคือเฮ็ดจังเสีย โดยบ่พินิจพิจารณาเขาต้องใช้สมองสติปัญญา เกิดมาเป็นคนให้มันคุ้มค่า กว่าจะได้มาเกิดเป็นคนก็จะได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ชุดแสนจะยากเย็นบ่จักจะเกิดเป็นหมูเป็นม้าเป็นเป็ดเป็นไก่เป็นงัวเป็นควาย บ่จักจะเกิดเป็นคนคือกลมคือการขอทานผ่านมาหมดทุกผู้ทุกคน บัตรที่หนึ่งในเมื่อเรามายืนอยู่จุดนี้ เราเด่นแล้วเราเก่งแล้วเรามือแขนมือขามือหูมือตาครบ32ประการ มันครบ32ประการถูกต้องหรือไม่ ถูกต้องหรือไม่เสียบอกเอ๊ะ
ถูกต้องครับ
อีน้องไอ้ถูกต้องไหม32ประการ
จ้าปู่
คุณครูสอนอยู่ใช่ไหม
สอนจ้า
คนเราต้องครบ32ประการ ครบ32เอาไว้เยาบ้านน่ะเยี่ยม
ครับปู่
มันเปิดกลางข้าง คนเฮาน่ะพิจารณาเบิ่ง ในเมื่อเฮามือโคบเฮาก็สินอนให้เอ็นเปียอยู่หันบอกการงานบ่เฮ็ดบ่ เฮ็ดการเฮ็ดงานหันตัวมันจังได้เงิน ว่ามันคือเที่ยวขาขออีพ่ออีแม่ งานเดินเดินด้านด้านทุกโมงเนี่ย คุ้มสอนบ่ได้คำพระเวสสือทุกมุน คำพระเวสสือมาเกิด สอนแล้วก็บ่คือบ่จำ ตื่นมือกับมือ คำเบาคำกล่าวเสียงพอเสียงแม่ได้เป็นหยังคือบ่ไปเบาเอาเงินเอาคำมองมันเบาได้ตื่นมือมือเป็นหยังกันบ่ ไปตอกจะปลูกไปเฮ็ดงานน่ะเขากระจายอยู่เรื่อยๆเขาบ่ใช่คือแต่มันจะพอคำเมืองน่ะ
ครับปู่
เดี๋ยวจ่ายจะเงินกู มันเปิดกันข้าง ไม่คิดก้าวไกล พูดยังไงก็เหมือนเดิมเนาะ บอกไปกับมึงไงคือแต่ว่าก็เตือนเคยเตือนได้เคยเตือน ผู้ใดรับฟังกับผู้นั้น ได้รับสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับชีวิตผู้ใดคิดบ่ได้ มันก็ตก อยู่กับเจ้าของนั่นน่ะบาปกรรมเนาะ
ครับ
บ่ได้ตกอยู่กับผู้อื่นดอกเสียบ่เอ๋
ครับ
พ่อก็ได้แค่เว้านี่แหละ อ้าว FC ร่วมบุญมาผ่านมาทางช่องแตงโมนาง นั่งใจบุญมากพร้อมครอบครัวร่วมข่าง บุญกับอีพอ1,000 บาท กับมือนั่งเบิ่งกับมาชมชัยปียนุช นั่งพิชาผ้า นอชอดวงพรนั่งสุพรรณนั่งสุภราช นางสุภราช นอโสจิรดา นางอังคณานางแรมอ้าวแต่มือโขกมือราบมือโขกมือไม้สุขภาพแข็งแรงเงินไหลนองทองแล้วมากระเดือนกระเดือนนะลูกนะ อันนี้ค่ะ จากอเมริกานางปราณี เมกีรอน ร่วมบุญคารวะองค์ปู่ร่วมสร้างมหาเจดีย์ร่วมทำโรงทาน400 บาท แขงมหาเจดีย์300 บาทคารวะอีโพ200 บาทผ่านมาทางของแตงโมเนาะ เอาให้มือโขกมือรับมือโขกมือไม้มือสุขภาพแข็งแรงเงินไหลนองทองไหลมาจากต่างประเทศอเมริกา ค่าน้ำมันจากประเทศอเมริกามาเมืองไทยก็17 บาทเท่านั้นเด้ออย่าลืม
ครับปู่
ว่าแต่เพื่อนหยังคือถือกระถือเนาะ อ้าวอันนี้ FC ผ่านมาทางช่องยืมมือผู้ได้เรียกได้หน่อยเนาะ ว่าเป็นหยังดอกเรื่องเมาก็ได้